ก่อนหน้านี้สองวัน ผมเห็นคลิปคลิปหนึ่ง เป็นแอนิเมชันที่เป็นสไตล์ไทย ชื่อว่า WAYWARD God ก่อนหน้านี้ผมเคยเห็น คลิปวิดีโอ teaser เป็นแนว cyberpunk sci-fi จำได้ว่าเคยเห็น ตัวที่เป็น เอ็ม วี มาแล้วก็เป็น แนว cyberpunk แต่ว่าตอนนั้น ยังไม่มี ฉากยังไม่มี character ที่ มัน มีความซับซ้อนแล้วก็โดดเด่น มากนักเป็นเหมือน tracking ลงไปแล้วมี CG ลงไป ประกอบ เอ็ม วี นะตอนนั้นเคยเห็นในน่าจะเป็นในกลุ่มล่าสุดเนี่ย เวลาประมาณเที่ยงคืนนะผมก็เห็น คลิปคลิปหนึ่ง WAYWARD God นั่นแหละเป็น อี พี หนึ่งเป็นหนัง แอนิเมชัน แล้วก็ ผมลองกดเข้าไปดู ในช่วงแรกๆของคลิปเนี่ย มันเปิดมาจากตัว character หลัก ที่มี หมวกเต็มใบเลยเหมือนอารมณ์หมวกกันน็อกอ่ะเป็นเป็นลายแบบแนว หนุมานแนวทศกัณฐ์อะไรอย่างเงี้ยแนวแนวทรอนอ่ะ วิ่งไปตามทาง บอกเลยว่าตอนแรกๆของเรื่องนะ sequence นั้นดู ธรรมดาคือยังไม่ได้รู้สึกว่า เดี๋ยวจะดูให้จบอ่ะดูเอ้ยก็โอเคนะก็เท่ ขี่ไปเท่ดีแต่ว่ายังเฉยๆอยู่แต่ความรู้สึกนั้นได้เปลี่ยนไป ตอนที่ เขาจอดมอเตอร์ไซค์ นะผมเริ่มเห็นแบบ เรื่องของการลำดับภาพกับเรื่องของ sound ที่มันมีการแบบ สลับใกล้ไกลมันมันมีความเป็นมันไม่ใช่หนังแต่ว่ามันมีความเป็นการ์ตูนอ่ะมันมีความเป็นการ์ตูนคือมันมี dynamic ที่รุนแรง มันมีใกล้มันมีไกลมันมีช็อตสลับที่แบบทำให้รู้สึกถึงความหลุดจากการ์ตูนเป็นความสมจริง แล้วเมื่อตัว character เริ่มปีนตอนที่เขาเริ่มปีนขึ้นไปอ่ะปีนขึ้นไปบนตึกอ่ะ ไอ้นั่นแหละมาแล้ว นะ ขนลุกเลยครับคือตอนดูขนลุกเลยคือ พอเขาปีนขึ้นไปปุ๊บ sound มันมานะแล้ว sound effect ของ แอนิเมชันเรื่องนี้นะผมโอ้โหผมแบบ มันยอดเยี่ยมมากฮะคือ เราฟังแล้วเรารู้สึกว่า โหเขา work เขา work กับ sound นะแบบเขาใส่เต็มอะ พอ character ปีนไปถึงยอดตึก ไปยืนอยู่ เราเห็นเมืองเราเห็นแบบ ตัว สัตว์ประหลาดที่เป็น monster worm ออกมา เราเห็นการแบบช็อตเปรียบเทียบระหว่างตัว character หลักกับตัวปีศาจ โอ้โห ตอนนั้นนะฮะผมบอกเลยว่า เริ่มถูกสะกดละ เฮ้ย เราไม่ได้เห็นแอนิเมชันที่ มันทำให้รู้สึกแบบนี้มันนาน มันนานแค่ไหนแล้วอะแบบของผมนะ ส่วนตัวนะ ไม่ได้เห็นมันนานแค่ไหนแล้วอะที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าติดตามว่ะ แล้วว่า sequence มันมาแบบ มันค่อยๆบิวอะ เฮ้ย character ไปเจออะไรอะ และไอ้ที่ peak ที่สุดเลยนะ คือไอ้ช็อตที่แบบมีการเทียบขนาดให้เห็นสเกลของโลก ให้เห็นสเกลของสิ่งรอบตัว เห็น character เห็น ไอ้ตัว worm ที่มันแบบตัวยักษ์ใหญ่เลื้อยไปเลื้อยมาเนี่ย คือว่าเท่แล้วนะ คือจังหวะมันพุ่งขึ้นอะไรเงี้ยว่าเท่แล้ว เพราะว่ามัน หนังแอนิเมชันนะที่ทำให้ ที่ผมชอบนะในความเป็นในความเป็นส่วนตัวของผมคือ ถ้าเสียวเราต้องเสียว คือ เสียวหมายความว่าไง ถ้าเกิด character มันตกลงมา เราต้องรู้สึกว่ามันตก ถ้าเกิดว่าฉากนี้มันใหญ่ เราต้องรู้สึกว่ามันใหญ่ คือ perspective หรือว่าในแง่ของภาพใน compose หรือว่าการเล่าเรื่องเนี่ย มันจะต้องทำให้เรารู้สึก ผมเคยรู้สึกอย่างนั้นกับแอนิเมชันไทยสองเรื่อง หนึ่งก็คือเรื่องยักษ์ สมัยนั้นน่าจะเป็น Workpoint Workpoint นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เป็นของพี่เอ็กซ์นะฮะ พี่เอ็กซ์ก็คือเป็นผู้กำกับเป็นคนไทยที่แบบสุดยอดอะนะ แล้วก็ เรื่องยักษ์เนี่ยเป็นผลงานการกำกับเป็นเป็นการ์ตูนแอนิเมชันนะ เรื่องยักษ์จะมีช็อตที่เป็น ทศกัณฐ์คือตัวสีเขียว ที่มันเหมือนกับว่ามันไล่ล่าสู้กันตอนที่มันตกลงมาจากที่สูงข้างบนอะไอ้ตรงนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าแบบโอ้โหดูแล้วเสียวแบบรู้สึกไปเลยว่าโอ้โหแม่งจะหล่นแบบ เสียวไส้แบบหวัดเสียวเสียวท้องโล่งเรียกเขาเรียกว่าอะไรอะหวิวเบาหวิวไปด้วยอะแบบเสียวมากเพราะว่า คือคนที่เขาทำอะเขาเข้าใจถึงแบบ การใช้งาน sequence การใช้งานกล้องอย่างอย่างดีอะเขาเป็นแบบผู้กำกับอะที่ที่เก่งอะ อีกช็อตหนึ่งที่ทำให้ผม ขนลุกเลยนะคือ ก้านกล้วยอ่า ไม่ได้จะอวยนะแต่ว่า มันเจ๋งจริงๆคือก้านกล้วย ภาคสองตอนที่พระนเรศวรไปจับก้านกล้วยอะ sequence ตรงนั้นที่ปูมาเนี่ยจนพระนเรศวรไปจับก้านกล้วยให้สงบอะ ผมนี่น้ำตาไหลเลย ผมว่ามันเป็นการ์ตูนที่แบบ ผู้กำกับอะพี่ครับพี่คำป้อนผู้กำกับ เขา สามารถที่จะเรียบเรียง sequence เนี่ยออกมา ถ้าเราดูเป็นหนังเราจะอิน มันจะเหมือนเวลาเราดูหนังของ Ghibli Studio แล้วเรารู้สึกว่าเราอะเหมือนเข้าไปอยู่เป็นตัว character เขาเรียกว่า get into the character เราเรา feel รู้สึกเหมือนกับว่าเราไปเป็นตัวนั้น แล้วผมคิดว่าในหนังแอนิเมชันเมื่อมันมีจุดเนี้ย มันมีจุดที่ทำให้เรารู้สึกอินแบบโหแม่งมันแบบเราอินกับมันจริงๆอะเรารู้สึกว่าเราหลุดเข้าไปเนี่ยไอเนี่ยคือคุณเนี่ยคือของจริงนะผมผมว่านี่คือจุดที่แบบคุณคือของจริงแอนิเมชันไอ WAYWARD God เนี่ยนะเป็นเป็นหนึ่งในแบบ sequence ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเราหลุดเข้าไปเราหลุดเข้าไปจริงๆอะเราเรารู้สึกจริงๆว่าเฮ้ยมันกำลังเกิดสิ่งนี้อยู่มันกำลังจะซัดกันแบบมันเท่มากคือผมต้องต้องชมว่าผมไม่รู้ว่าเขาคือใครแต่เขาโคตรเก่งคือเขาโคตรเก่งเลยแบบในการนำเสนอ sequence นี้ออกมาการเรียบเรียงเรามองตอนแรกๆช็อตนะที่ผมเห็นมอเตอร์ไซค์ขี่เข้ามาเนี่ยเรายังคิดถึงคำว่าคุณภาพของฉากความแน่นของ บี จี คุณภาพของแอนิเมชันคุณภาพของโพสต์มันเหมือนกับว่าเราดูมันไป automatic อะเราไปคิดถึงสิ่งพวกนั้นแต่พอแอนิเมชันมันเริ่มเริ่มดำเนินไปเข้าทุกอย่างมันเริ่มเข้ามาประดังประเดมันเป็น storytelling อะไม่สนใจอะไรแล้ว <laughs> คือไปกับ character แล้วคือไปแล้วเขาเขาลากเขาลากคนดูไปแล้วสุดยอดครับสุดยอดจริงๆไม่ได้เห็นมานานแล้วแล้วใครก็ได้ครับเอาเขาไปกำกับหนังที <laughs> บริษัทดีๆโอ้โหผมว่างานระดับนี้นะระดับโลกครับนี่คืองานระดับโลก sequence ที่มาโอ้โหแล้วยิ่งขอ spoil เลยนะคลิปนี้ขึ้น spoil เลยนะช็อตตอนที่แบบตัวพระเอกอะนะตัว character หลักของเราอะเขาพยายามจะวิ่งขึ้นไปอะผมไม่รู้เลยว่าเขาจะวิ่งไปไหนเราดูแล้วแบบเฮ้ยเขาจะไปไหนวะเขาจะไปไหนวะมัน build intensity สมมุติว่ากราฟของ story มันมาแบบมันมี intensity กราฟของ story ก็คือ story ช่วงไหนหนักช่วงไหนผ่อนช่วงไหนเบาขึ้น peak ลงลงล่างแบบช่วงแบบ calm down แบบลงมาจะจบละช่วง peak ขึ้นไปแล้วจะสุดเอาให้สุดเอาให้ถึงจุดสุดยอดนะนี่คือ intensity curve ของของ storytelling ตอนที่เขาแบบกำลังบู๊วิ่งขึ้นไปอ่ะมันเหมือนกับว่า intensity curve มันไต่ขึ้นมาวูอย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วจังหวะที่เป็นจังหวะปล่อยอันติอ่ะปังแบบ โอ้โห ได้คือผมรู้สึกสองอย่างนะหนึ่งคือ แม่งเท่ชิบหาย แม่งเท่มากนะ อย่างที่สองคือแม่งมันคือสิ่งที่ผมชอบด้วยมันเป็นมันเกี่ยวมันเกี่ยวกับดนตรีอ่ะมันเกี่ยวกับดนตรีอ่ะ ปุ๊สแล้วแบบอันติอ่ะแบบโอ้โห ดูแล้วรู้สึกว่า เฮ้ยคุณแม่งโคตรเก่งเลยว่ะแบบ ไปกดติดตามไปดูคลิปของเขาไปไล่ดูแล้วก็ เออไม่ผิดจริงๆเขาเขาเก่งเขาเก่งจริงๆแล้วก็ พอไปเห็นภาพ ที่เขาเขียนนะแบบ Illustrator นะเข้าใจมากขึ้นเลยว่า คือผมต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยผมไปดูงานเวลาดูงาน Cinematic Animation เจ๋งๆเนี่ย ผมจะสนใจตำแหน่งหนึ่งก็คือ คนที่เขียน Storyboard คนที่เขียน Storyboard เนี่ย คือตำแหน่งสุดยอดตำแหน่งหนึ่งเลยในการทำงานนะ ทำไมนะ เพราะว่า หนังหลายๆเรื่อง sequence หลายๆ sequence ที่มันสุดยอดอะ ตอนมันเริ่มเนี่ยมันเกิดจากผู้กำกับ นั่งอยู่ตรงนี้ storyboard นั่งอยู่ตรงนี้โปรดิวเซอร์นั่งอยู่ตรงนี้ เขาจะเริ่มกันแบบอย่างเงี้ยคุยอย่างเงี้ยเอาสคริปต์ออกมา อาจจะมีคนเขียนสคริปต์นะ ถ้า ถ้าเป็น director แยกกับคนเขียนสคริปต์แต่ถ้าเป็นรวมกันเขาก็จะมี storyboard นั่งอีกคน storyboard มีหน้าที่เอาความคิดที่อยู่ในหัวออกมา ผ่านแบบ เส้นประสาทที่มันความเร็วเหนือแสงอะปุ๊บเขียนปุ๊บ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 เขาเขียนออกมา เขาถ่ายทอด sequence ออกมา แล้วคนที่เขียน concept หรือว่าเขียน storyboard ที่ออกมาจากความคิดของผู้กำกับเนี้ยที่ผมทราบนะผมเคยไปฟัง Aaron Sim Company เขาบอกว่าเหมือนได้ค่าจ้างเป็นเป็น rate แบบ เป็น rate ที่สูงมากอะเป็น rate ชั่วโมงนั่นแหละแต่ว่าแบบ เขาทำงานตรงเนี้ย สี่ชั่วโมงเสร็จปุ๊บ job เขาเสร็จ งานจบเร็วอะ งานจบเร็วได้เงินเยอะใช้ใช้ความ talent สูงมาก แล้วเอาออกมาหลายครั้งที่ผมไปดูงานของ Blur Studio ผมจะสนใจมากว่า artist คนไหนเป็นคนเขียน storyboard นะหรือว่า ใครเป็นคนที่วาง layout นะว่าผมจะอึ้งอยู่กับตรงเนี้ยคนวาง storyboard artist ที่มีความเข้าใจความเป็นการ์ตูนช่อง ความเป็น illustrator แบบการ์ตูนช่องเนี่ยพอเขา มาเข้าใจในความเป็น ทรี ดี ด้วยอ่ะ มันยิ่งสามารถทำสิ่งที่ continue ต่อเนื่องหรือว่าความเท่ในแบบของการ์ตูนเพราะการ์ตูนมันจะมีการตัดสลับมันต้องใช้จินตนาการเวลาคนอ่านอ่านเราไม่รู้ว่ากล้องมันเคลื่อนไปยังไง แต่ คนที่มี multi skill มากขึ้นเนี่ย เห็นเป็นเห็นภาพนิ่งอ่ะเป็นช่องที่สนุกแล้วอ่ะ แต่พอเขาวางลายกล้องได้ใน ทรี ดี อ่ะเขายิ่งรู้เลยว่าอันนี้ connect อันนี้อันนี้ตัดสลับตรงนี้อันนี้ connect อันนี้ ผมว่ามันเป็น key man เลยของหนึ่งโปรเจกต์ที่จะแบบ เรียกว่าแบบ เป็น director ในแบบที่ มันเฟี้ยวฟ้าวมากแล้ว WAYWARD God เนี่ยผมดูแอนิเมชันเนี่ยเรียกว่าลืมไปเลยอะลืมลืมอย่างอื่นไปเลยอะเข้าไปอยู่ในแอนิเมชัน งานตัวนี้ วิวขึ้นอย่างรวดเร็วมากครับแล้วก็ หลายคนแชร์ผมเข้าใจเลยว่า หลายคนเห็นแล้วมันแบบ มันรู้สึก มันรู้สึกมีความหวังแบบมีกำลังใจว่า โหมีคนนี้แม่งเก่งว่ะคือ อยากให้เขาเป็น director ทำหนัง Netflix ก็ได้อะอะไรอย่างนั้นเลยอะแบบ ด้วยมุมมอง ความสนุกที่ได้การเลือกใช้ในแต่ละอย่างมันเท่ไปหมดเลยอะตอนที่ผมดู teaser วางมาเนี่ย เราเห็นว่ามันสวยนะมันสวยมันเท่ sequence shot กล้องมันสวยมากมันเป็นกล้อง continue ยาวๆแบบลากแบบปื๊ดลากลงล่างลากขึ้นบนลากทะลุห้อง มันเท่อะมันดูไม่ธรรมดามันตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว การใช้กล้องมันโดดเด่นมากมันเหมือนมีความเป็นการ์ตูนอ่ะมันกระชากฟุบฟับฟุบฟับตัดสลับฟุบฟับ แต่ว่ามันเท่ลายกล้องเลื้อยซ้ายขวาแบบ character วิ่งมาทางนี้เข้าทางนี้ปุ๊บปาดทางนี้ทางนี้ปาดมาทางนี้เสร็จปุ๊บมาจากข้างบนลงข้างล่างโอ้โหแบบ มันไม่ได้ง่ายนะที่จะที่จะใช้ลายกล้องตัดสลับแล้วสุดท้ายมันดูแล้วมันมันได้อะ คำนับอาจารย์นะฮะ WAYWARD God สุดยอดจริงๆ ใครยังไม่ได้ไปดูไปดู แล้วก็ creator เขาบอกว่า ช่วยกันแชร์นะครับช่วยกัน sub หน่อยช่วยกันแชร์ช่วยกัน sub จะเป็นกำลังใจให้แก่เขาเอาครับสิ่งที่เราช่วยได้ครับคือเรา ช่วยกันแชร์ช่วยกัน sub เราช่วยกันทำให้คนได้เห็นสิ่งนี้มากที่สุด นะครับงานคุณภาพนะฮะไม่รู้ว่าเขาเป็นใครนะครับ แต่ว่าเขาสุดยอดจริงๆนะ respect มากๆครับ